สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะในรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาค่ะดิฉันพันเอกหญิงอิสราวรรณหาวารี
และส้มนิสารัตน์อมรักษ์ค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะทำให้เกิดปัญหากับประชาชนทุกสาขาอาชีพทุกประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะสำหรับประเทศไทยนั้นแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะไม่รุนแรงเท่ากับประเทศอื่นๆ แต่ก็ยังประสบปัญหาในหลายๆด้านนะคะ นอกจากในเรื่องของปัญหาเรื่องสุขภาพแล้ว ก็ยังมีปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นี้นะคะทำให้เกิดความเสียหายต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะในเรื่องของธุรกิจต่างๆเนาะในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมเนาะร้านค้า
ค่ะ
ปิดตัวลงเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมก็ปิดตัวลงเยอะนะคะแล้วก็ธุรกิจโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยเปิดร้านได้ไม่เท่าไหร่พอมาเจ่อวิกฤตแบบนี้นะคะก็ต้องปิดร้านกันไปนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็เป็นปัญหา ที่เราได้พบมาในช่วงของโควิดนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกแล้วก็ก่อให้เกิดผลกระทบแล้วก็เกิดความเสียหายในทุกๆด้านจริงๆค่ะพี่เอ๋โอ้โหแบบ
ใช่ค่ะ
น่าสงสารจริงๆเลยสำหรับคนที่ต้องประสบกับปัญหาแบบนี้นะคะ
ค่ะไม่เฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของ
ค่ะ
ธุรกิจต่างๆนะคะภาคเกษตรก็พบ
เกษตรกรเดือดร้อนมากที่ผลผลิตออกมาจำหน่ายไม่ได้เลย วิกฤต โรคโควิด -19 เนี่ยทำให้พ่อค้าแม่ค้าไม่มีการซื้อขายในสวน ทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรมีความเดือดร้อนมาก
กวนบ้าง กวนแล้วตากแห้ง ค่ะ
ก็มีปัญหาบ้าง
ฮะ
คนไม่เดินคนไม่ซื้อ
อืม
คนไม่ออกมาซื้อ
แล้วเราเปลี่ยนรูปแบบขายยังไงทีนี้
ขายส่งอย่างเดียวสั่
สั่ง
งแล้วก็ส่งถึงที่
อืม
นะคะในด้านของภาคเกษตรกรเนี่ยนะคะหนึ่งในกลุ่มเกษตรกรที่พบก็คือผู้ปลูกมะพร้าว
ค่ะ
นะคะเขาก็จะประสบปัญหาในการเรื่องของการนำเข้ามะพร้าวจากต่างประเทศ ทั้งที่ถูกกฎหมายหรือว่าลักลอบนำเข้ามานะคะทำให้เนี่ยเขาประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้รวมทั้งปัญหาในเรื่องของโรค
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับแมลงเอยโรคเอยอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องเห็นใจเกษตรกรมากๆเลยนะคะที่ต้องมาได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาแบบนี้แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเรามีการแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขายังไงได้บ้างคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในเรื่องของตรงนี้นะคะก็จะมีการ
ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรนะพี่เอกจะยกตัวอย่างในเรื่องของกลุ่มเกษตรกรจากทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันก็จะมีวิธีการจัดการโดยร่วมกับในอำเภอทับสแกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้เข้าไปแล้วก็นักวิชาการเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันนะคะพอรวมตัวกันเสร็จก็จะเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านนะรวมกลุ่มกันเนี่ยให้เขามาแก้ปัญหา
อืม ค่ะ อ้อ อืม
มาคุยกันว่าเอ๊ะเรามีปัญหาอะไรนะคะโดยที่คนที่ประสานเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1กอรมน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1กอรมน
อืมค่ะ
ค่ะก็จะเข้าไป ดำเนินการในเรื่องของการให้เขา จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ ในเรื่องของการมาพูดคุย
ค่ะ
จะได้มีวิธีว่าจัดเวทีเหมือนเวทีเสวนาอะไรประมาณนี้นะคะก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันแล้วก็จะได้พูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งการจัดเวทีเสวนาแบบนี้เนี่ยเป็นแผนการอันหนึ่งนะคะเป็นแผนพัฒนาการเมืองแล้วก็เป็นแนวทางในเรื่องของการรักษาความมั่นคงของมนุษย์นะคะเป็นแผนการรักษาความมั่นคงของมนุษย์ของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1ที่ได้ดำเนินกิจการต่างๆเหล่านี้มานะคะก็จะเป็นการแนะแนวทางแก้ไขแล้วก็เสริมสร้างความรู้ให้กับชาวบ้านด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ก่อนที่จะทำการปลูกมะพร้าวเกษตรกรควรมีการวางแผนก่อนปลูกให้ดี พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ การสร้างสวนมะพร้าวนั่นเองครับ มะพร้าวเป็นพืชที่สามารถขึ้นได้ในทุกจังหวัดทั่วประเทศ เป็นพืชยืนต้นที่มีอายุยาวนานมาก หลังจากปลูกแล้ว 5-6 ปีจึงให้ผล การสร้างสวนมะพร้าวต้องลงทุน และวางแผนการปลูกมากพอสมควร เพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากสวนมะพร้าวอย่างคุ้มค่านั่นเองครับ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในการปลูกมะพร้าวสำคัญมากคือ สภาพพื้นดิน พื้นที่ปลูกมะพร้าวในประเทศไทยไม่ควรสูงกว่าระดับน้ำทะเลเกิน 100 เมตร ปลูกได้ตั้งแต่ดินทรายจนถึงดินเหนียวจัด แต่ในดินร่วนจะมีการระบายน้ำดีทำให้รากเจริญเติบโตเร็ว หน้าดินควรลึกไม่น้อยกว่า 1 เมตร และน้ำใต้ดินไม่ควรตื้นกว่า 2 เมตร เพราะอาจจะทำให้เหี่ยว เฉา และผลอ่อนร่วงหล่นได้ ความเป็นกรดเป็นด่างของดินควรอยู่ระหว่าง 6.4 ถึง 7.0 และมีความอุดมสมบูรณ์ปานกลาง ถึงแม้มะพร้าวจะสามารถเจริญเติบโตและให้ผลได้ในสภาพลมฟ้าอากาศแทบทุกประเภท แต่หากจะปลูกเป็นการค้าก็ควรจะเลือกปลูกในสภาพที่มะพร้าวจะให้ผลผลิตสูง ซึ่งสภาพลมฟ้าอากาศที่เหมาะสมแก่การปลูกมะพร้าวควรมีดังนี้ครับ ฝนได้รับน้ำฝนอย่างสม่ำเสมอ 1,500 ถึง 2,000 มิลลิเมตรต่อปี และไม่ควรได้รับน้ำน้อยกว่า 50 มิลลิเมตรติดต่อกันนาน 3 เดือน ลมพัดอ่อนๆ จะช่วยให้มะพร้าวเติบโตได้ดี เพราะเพิ่มการคายน้ำและเร่งการดูดธาตุอาหารและน้ำจากดิน ทั้งยังช่วยในการผสมเกสรด้วยนะครับ แสง มะพร้าวต้องการแสงแดดสม่ำเสมอประมาณ 2,000 ชั่วโมงต่อปี หรือไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมงต่อวัน หากได้รับแสงแดดน้อย มะพร้าวจะไม่ค่อยออกดอกติดผล หรือติดผลแต่เนื้อบาง อุณหภูมิ มะพร้าวเจริญได้ดีในอุณหภูมิเฉลี่ย 27 องศาเซลเซียส จะสูงหรือต่ำกว่าก็ไม่ควรเกิน 7-8 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิไม่ควรเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน อุณหภูมิที่ต่ำมากจะกระทบกระเทือนต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตด้วยนะครับ การวางแผนการปลูกเพื่อสร้างสวนมะพร้าวไม่ง่ายและก็ไม่ยากแต่รับประกันความเป๊ะ เพราะข้อมูลเหล่านี้พี่ๆนักวิชาการท่าน confirm มาแล้ว เพราะถ้าหากเกษตรกรมีการวางแผนที่ดี สิ่งเหล่านี้จะเอื้อต่อการปลูกและบำรุงรักษาในทุกๆขั้นตอน ก่อนจะได้ผลผลิตที่มีปริมาณมาก และได้คุณภาพครับ
แล้วก็กลุ่มเกษตรกร
ค่ะ
ชาวอำเภอทับสแกเนี่ยก็จะมีการในเรื่องของแก้ไขปัญหา
อืม
ด้านแมลงศัตรูพืชนะคะแล้วก็มีเสริมสร้างความรู้ต่อยอดในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว
ค่ะ
คือมันเป็นความภาคภูมิใจอะเนาะที่เราอะดูแลมะพร้าวเนี่ยทุกลูกอะดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อเราจะได้ product ที่มีคุณภาพมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกว่ารสชาติเหมือนกินสดๆ
ทำยังไงที่เราสามารถใช้ตัวของเหลือจากการเกษตรพวกนี้ให้มีมูลค่าให้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่นมะพร้าวเนี่ยเราใช้แค่น้ำมะพร้าว เพราะฉะนั้นเราเหลือของที่ทิ้งอีกมากมาย ถ้าเราสามารถใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนเป็นของที่มีมูลค่ามากขึ้น ตอบโจทย์กับในตลาดมากขึ้น ก็เท่ากับว่าสินค้าต้นทางก็จะมีโอกาสได้ใช้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือว่า ผู้ที่ผลิตสินค้าต้นทางเนี่ยก็จะมีรายได้อยู่ตลอดเวลาด้วยนะ
อืม
ก็เป็นการพูดคุยพอเขารู้ปัญหารู้วิธีการแก้เนี่ยก็มาคิดกันเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความคิดที่หลากหลายนะ
ค่ะ
เนื่องจากมะพร้าวมีหลากหลายสายพันธุ์ และควรเลือกพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ปลูกของตนเอง ตลอดจนลักษณะการนำไปใช้ของผลผลิต จึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ ในการสนับสนุนและให้ความรู้แก่เกษตรกร เพราะนอกจากจะนำผลผลิตไปขายในรูปของผล เพื่อแปรรูปเป็นกะทิแล้ว ยังมีมะพร้าวที่เหมาะสมในการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วย
ก็เอามาต่อยอดกัน การทำโลชั่น
อืมค่ะ
ทำสบู่หรือว่าอะไรที่ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
ก็สามารถที่จะนำมาต่อยอดได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอทับสแก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเขามีการแก้ไขปัญหาที่ดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าก็ยังมีอีกที่นึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่1กอรมนนะคะเขาก็ได้สนับสนุนให้ประชาชนนั้นได้มารวมกลุ่มกันเพื่อปรึกษาหารือแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันเหมือนที่ของที่พี่เอ๋บอกเมื่อสักครู่แต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ที่กลุ่มสหกรณ์การเกษตรวันวันวันนะคะที่จังหวัดสุรินทร์เขาก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพ
อืม
เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยนะคะเขามีปัญหาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะว่า
ค่ะ
ไม่ได้มาตรฐานคุณภาพต่ำแล้วก็มีการปะปนกันของสายพันธุ์
อือฮึ
ดังนั้นเขาก็เลยมีการแก้ไขปัญหาโดยการให้เกษตรกรมารวมกลุ่มกันเพื่อปรึกษาหารือพูดคุยกันนั่นเองค่ะ
อืมค่ะใช่แล้วก็ทราบมาว่ากลุ่มเกษตรกรกลุ่มเนี้ยก็นำความรู้จากหน่วยงานของภาครัฐมาด้วยนะคะซึ่ง
ค่ะ
ในเรื่องของกรมการข้าวเนาะในเรื่องของศูนย์วิจัยข้าวแล้วก็กอรมนจังหวัดสุรินทร์นะคะเขาก็ไปเอาข้อมูลมาจากหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะมาปรับแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จนกลายเป็น ข้าวนาถุง
โอ้ข้าวนาถุง
อาค่ะ เคยได้ยินไหมคะ
ก็เคยค่ะแต่ว่าก็แบบคือที่ได้
<chuckles>
รับทราบมาเนี่ยก็คือได้ไปศึกษาแต่ก็เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเราเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเกษตรกร
อือฮึ อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของข้าวนาถุงนะคะคุณผู้ชมคะเขาจะมีหลักการของเขาคือสร้างความเครียด
อืม อ
ให้กับืข้าวค่ะโอ้ต้องเครียดเครียดมากๆเลยนะคะเราต้องสร้างความเครียดให้กับข้าวด้วยการนำ
ม อ๋อ
ปลูกนำข้าวเนี่ยมาปลูกในถุงดำที่มีความหนาเป็นพิเศษค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะเอาปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมาผสมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ทางกลุ่มเนี่ยเขาทำขึ้นเอง
อ๋อ
แล้วก็จะใส่เมล็ดพันธุ์นะคะ
อืม
ลงในถุงเนี้ย3เมล็ด
อืม
แล้วก็จะสามารถที่จะรดน้ำพรวนดินได้ตามปกติค่ะ ซึ่งเหตุผลที่ทำเช่นนี้เนี่ยจะเป็นการลดปัญหาในเรื่องของเกษตรกรที่ขาดแคลนที่ดิน แล้วก็
อืม
ขาดแคลนน้ำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ลดในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการดูแล คือมันจะมีความง่ายสะดวกต่อการดูแล
อืม ค่ะ
แล้วก็ลดในเรื่องของการปลอมปนของสายพันธุ์ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำด้วย
อ๋อ
นอกจากนี้นะคะ หากหมดช่วงฤดูทำนาเนี่ย ก็สามารถที่จะนำดินถุงเนี่ยนะคะ ไปปลูกกับพืชชนิดอื่นๆได้
อืม
เรียกได้ว่าเป็นการลดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
อืม ค่ะ
เหตุผลที่เราปลูกข้าวนาถุงนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราถึงใช้ถุงในการปลูกข้าวนะคะ เพราะว่าเราเคยได้ทดสอบทดลองในการปลูกไม่ว่าจะเป็นในบ่อปูนในถังในกะละมังมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าการปลูกข้าวในถุงเนี่ยต้นทุนต่ำที่สุด ปลูกในบ่อปูนหรือในกะละมังการแตกกอดีค่ะ เพียงแต่ว่าไม่สามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยเอาไปขยายผลเนี่ยทำเองได้ ถ้าทำได้ก็ทำได้แค่ปริมาณน้อยนะคะ เพราะว่าต้นทุนจะสูง จึงเป็นเหตุผลว่าข้าวนาถุงเนี่ยตอบโจทย์สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะสามารถนำไปทำได้เองที่บ้านค่ะ
ถุงเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์จากยางพารา ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ได้ผลิตมาให้ทางสหกรณ์มี4ขนาด และสามารถย่อยสลายได้
ก็เหมาะกับการที่จะ ชาวนาได้นำไปใช้เนาะในการที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำให้มี ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็จะเป็นภารกิจหนึ่งนะคะของกอรมนเองนะคะที่ได้ทำเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะนอกจากนี้ก็จะเป็นภารกิจในการที่จะส่งเสริมกลุ่มของ ประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะเมื่อ
ค่ะ
ได้ มีการทำ ภารกิจต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะ พี่น้องประชาชนก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเราช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนให้มีความสุขนั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ติดตามชมรายการประชาร่วมใจชาติไทยพัฒนาได้ใหม่กับเราสองคนนะคะ วันนี้พี่เอ๋พันเอกหญิงอิสรวรรณหาวารี และส้มนิสารัตน์อมรักษ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ